สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมบอร์ดนี่ครับ ตู้เย็น toshiba 2 ประตูนะครับ รุ่นธรรมดาใช้บอร์ดควบคุมนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มี timer รีเลย์นะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ มาติดตามเลยนะครับ อันดับแรกเราก็สังเกตด้วยตาเปล่านะครับ เพื่อนๆนี่ครับรอยไหม้นะครับ เห็นไหมครับ รอยไหม้นะครับ ช่างต๋องก็ถอดมาแล้วครับ นี่ครับ อยู่ไหนเนาะนี่ครับ ไหม้นะครับ เห็นไหมครับ เราเรียก varicap นะครับ ตัวนี้กันฟ้าผ่าไหม้มาก็มีฟิวส์นะครับ เนี่ยครับ ฟิวส์ก็ขาดนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองเปลี่ยนฟิวส์และ varicap ดูนะครับสองอย่างนี้ครับ ติดตามครับ เดี๋ยวทำความสะอาดบอร์ดก่อนครับเราทำความสะอาดคราบเขม่าออกก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ เอาให้ออกมากที่สุดครับ นี่นะครับ ฟิวส์ช่างต๋องไม่มีตัวแบนใส่ตัวกลมไปนะครับ 3.1 แอมป์นะครับ แล้วก็เปลี่ยน varicap นะครับ กันฟ้าผ่า สาเหตุที่มันช็อตอาจจะไฟตกไฟกระชากนะครับ พวกนี้มีสิทธิ์นะครับ ฟ้าลงฟ้าร้องอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ช่างต๋องก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองนะครับ การลองเครื่องต้องผ่านโหลดเสมอนะครับ นี่ครับโหลดนะครับ เปิดเลยนะครับ เนี่ยครับ วัดไฟดูครับ วัดไฟ 12 โวลต์ดูนะครับ 12 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ นี่ครับ มีนะครับ มีไฟ 12 โวลต์จ่ายนะครับ แสดงว่าเสียแค่ 2 ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราก็เนี่ยครับ 2 ตัวที่เปลี่ยนออกนะครับ เราไปใส่ลองกันเลยนะครับ ผมก็เสียบลองดูแล้วนะครับเนี่ยครับ จับดูตรงนี้นะครับว่าคอมทำงานไม่ทำงานเนี่ยร้อนแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว ดูด้านล่างนะครับนี่ไฟติดแล้วครับนะครับ ไฟติดนะครับ พัดลมทำงานนะครับ